ค่าวพญาพรหมบรมคู่เก้า คือแบบเบา ที่เอาขีดเขียน ลูกเล่นมีนัก จนปอเวียนเสียน สิกขาหำเฮียน บ่หมดบ่เสียง บ่เดี๋ยวนี้นา ยังมามองเมียง ไผบ่เหลียวแล ข้องแวะ บาดวักตอนบ่มีไผแนะ ก็ไปบ่ได้ เฮาเฮยเจ็ดตัวเตียวล้อม สามตัวเลี้ยวเสือ เอาไปเลย ลักเตียวบาทบวง เอาไป เลย ลักเตียวบาทบวง และนายเฮย